บทบรรณาธิการหนังสือพิมพ์แนวหน้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่อง จิ๊กซอว์ล็อกขั้วตัวสุดท้าย การเมืองในชั่วโมงนี้หากเทียบความร้อนแรงของพรรคภูมิใจไทย ต่อให้เอาช้างทั้งโขลงมาฉุดรั้งก็คงเอาไม่อยู่แล้ว หลังปิดบิ๊กดีลทางการเมืองในงานประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเปิดตัวบ้านใหญ่สามตระกูลการเมืองระดับตำนานอย่างตระกูลศิลปอาชาจากสุพรรณบุรี ตระกูลสะสมทรัพย์จากนครปฐมและตระกูลคุณปลื้มจากเมืองชลบุรี โดยเฉพาะเลือดสุพรรณยกกันมาทั้งพรรคชาติไทยพัฒนาโดยไม่เคอะเขินภายใต้เหตุผลที่ว่าการเมืองวันข้างหน้าพรรคเล็กจะอยู่ไม่ไหวพรรคเล็กจะทำประโยชน์ให้แก่ประชาชนได้น้อยกว่าการได้รวมกันกับพรรคใหญ่นี่คือยุทธศาสตร์ของพรรคชาติไทยที่ในอดีตเคยมีฉายาว่าพรรคปลาไหล มีความสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ทางการเมืองเพื่อเข้าร่วมรัฐบาลได้อยู่เสมอ ก่อนหน้านี้พรรคภูมิใจไทยได้จุดกระแสชิงความได้เปรียบทางการเมืองไปแล้วด้วยการเปิดตัวเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสกับสุภจีสุธรรมพันธ์สองขุนพลรัฐมนตรีคนนอกมือฉมังด้านเศรษฐกิจสามารถเรียกเสียงฮือฮาและกระชากเรตติ้งพลิกภาพลักษณ์จากพรรคเซาะกราวก้าวไปสู่ความเป็นพรรคอินเตอร์ระดับผู้บริหารมืออาชีพได้ภายในชั่วพริบตาเมื่อบิ๊กดีลหมากที่สองถูกขยับกระชับพื้นที่ทางการเมืองด้วยการเปิดตัวบ้านใหญ่สามตระกูลไล่ตั้งแต่ภาคกลางไปจนถึงภาคตะวันออกดังกล่าวเกมการเมืองจึงถูกอ่านโดยไม่ยากว่าเป้าหมายเดียวที่พรรคภูมิใจไทยปักหมุดหมายไว้ในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในเร็วๆนี้คือต้องคว้าชัยชนะเป็นอันดับหนึ่งเท่านั้น มีการประเมินตัวเลขคร่าวๆว่าโอกาสที่พรรคภูมิใจไทยจะกวาดที่นั่งสสครั้งหน้าไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเสียงเนื่องจากเมื่อเทียบสัดส่วนความพร้อมทั้งกระดานแล้วพรรคภูมิใจไทยมีความพร้อมมากกว่าพรรคอื่นๆโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเดิมทีเคยถูกคาดหมายว่าคือหนึ่งในคู่แข่งที่สูสีแต่เมื่อเจอวิกฤตคลิปเสียงอังเคิลและคดีทักษิณชินวัตรวันนี้จึงไม่ใช่คู่มือต่อกรอีกต่อไป แนวรบตามหน้าเสือตอนนี้จึงเหลือเพียงพรรคประชาชนพรรคเดียวเท่านั้นที่อาจเป็นก้างขวางคอให้ต้องออกแรงรับมือแต่ค่ายสีส้มเองก็มีทั้งจุดแข็งและมีจุดสลบทางการเมืองอยู่ทั่วตัวโดยเฉพาะหากมีการยุบสภาก่อนกำหนดและละครการแก้ไขรัฐธรรมนูญปิดฉากลงบนผลงานที่ว่างเปล่าไม่ต้องสงสัยว่าจะเสียราคาและเสียรังวัดในทางการเมืองแค่ไหน โดยไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ นี่ต่างหากจึงเป็นโอกาสทองคำฝังเพชรของพรรคภูมิใจไทยต้องรีบฉกฉวยจังหวะชิงเปิดตัวเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสกับสุภจีสุธรรมพันธ์รวมทั้งเปิดบิ๊กดีลบ้านใหญ่สามตระกูลดังเพื่อประกาศความพร้อมถึงขีดสุดโดยไม่ยี่ระและว่าฝ่ายค้านจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่หรือจะแก้รัฐธรรมนูญเสร็จหรือยังโดยพร้อมใช้วันที่ สิบสอง ธันวาคมเป็นฤกษ์หมายปิดเกมจึงไม่แปลกที่ภาพความชื่นมื่นจากการเปิดตัวบ้านใหญ่ตระกูลศิลปอาชาตระกูลสะสมทรัพย์และตระกูลคุณปลื้มจะถูกตีความทางการเมืองว่านี่คือต่อจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายของพรรคภูมิใจไทยรอแค่เพียงผลลัพธ์การเลือกตั้งอย่างเป็นทางการและส่งเทียบเชิญพรรคพันธมิตรทางการเมืองเพื่อจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่มีพรรคประชาชนอยู่ในสมการก็เท่านั้นเอง